โอเคสวัสดีคนดูนะครับวันนี้ผมแล้ววันนี้ผมเล่นเกม Minecraft นะครับใน Minecraft ชีวิตรอดนะครับใน อี พี ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า นะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วผมรู้สึกว่าผมจะ อ่าอะไรนะกูลืมละกูกูพาแบบ อ่าโจรเข้าบ้าน เอ็น พี ซี ใช่ไหมแล้วจากนั้นโจรก็ฆ่า เอ็น พี ซี ตายเรียบเลยแล้วตอนนี้อ่าหมู่บ้านกำลังโดนโจรบุกกูจะทำยังไงดีไม่ดีกว่าโจรมันต่อสู้กับแม่มดอยู่นะครับตอนนี้ เออเออมันได้สู้กันอยู่มั้ง ใช่ไหมเพราะตอนนี้มันมันมันไม่ตีเราเลยนะ อะไรของมึง อะไรของมึง อุ้ย เฮ้ย ชิบหายเดี๋ยว ไอ้มันโหดจังวะ ไอ้ถือขวานแม่งโคตรโหดเลย ตึงจ้าด แม่งกูเกือบตายเออแล้วก็ผมเจอไอ้นี่ด้วยเว้ยคือผมไปอ่าไปวนดูคลิปตัวเองไอ้เหี้ยเอ้ยกูสะบัดหน้าจอไปมากูไม่เห็นไอ้นี่ได้ไงคือเป็นเรือมันเป็นเรือนะครับผมเป็นเรือที่แบบอยู่บนน้ำแข็ง อยู่ได้ไงวะ <laughs> มึงอยู่ได้ไงวะเนี่ยโอเคนะครับเรามาสำรวจไอ้นี่กันนะครับก็เดี๋ยวไปช่วยหมู่บ้านด้วยนะครับกูว่าไม่ต้องช่วยแล้วแหละเพราะตอนนี้มันน่าจะตายเรียบร้อยแล้วเอ้ยแต่ตอนนี้เรา เอาเวลามาสำรวจไอ้นี่ดีกว่านะครับไม่เรืออยู่บนน้ำแข็งว่ะ ไม่เคยเห็นว่ะเออตอนแรกผมก็นึกว่าผมจะไม่เจออะไรละแบบเจอแค่หมู่บ้านเนี้ยแล้วก็เจอปราสาทใต้น้ำนะครับโอ้เจอหลายอย่างนี่ว่ะ เออแล้วก็ผมทิ้งซีดไว้แล้วนะครับใน อี พี ที่ประมาณยี่สิบเจ็ดมั้ง น่าจะใช่นะครับใน อี พี ยี่สิบเจ็ดนะครับถ้าใครอยากเล่นก็ อ่า ไปดูใต้คอมเมนต์เอานะครับแล้วก็ไปใส่ซีดเอาแล้วก็มาสำรวจดูนะครับว่ากูไม่ได้จัดฉากเนาะ <laughs> ดูยังไงก็เป็นเรือนั่นแหละนะครับแต่มันแบบมันมาอยู่ในน้ำอ่ามันมาอยู่ในตรงนี้ไงผมเลยแบบไม่ชินเท่าไหร่ โอเคขุดใต้ท้องเรือขึ้นไปเลย อ๋อกล่อง ปั๊บ อ๋อแค่นี้เหรอ อย่าบอกมึงหมดแค่นี้นะ ปั๊บข้างล่างอ๋อข้างล่างมีกล่องนึงแล้วก็แผนที่สมบัติเอามาทำไม มาทำไมไม่ได้จะเป็นที่อะไรเลยหรือจะหาแผนที่ดีว่าคลิปนี้ไหนๆก็มาแล้วไหนๆกูก็ได้แล้วมามาสำรวจต่ออีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็ไปหาแผนที่กันนะครับ ไหนๆแล้วก็แบบได้มาเล่นเลยไงแล้วก็ถ้าเวลาเหลือกูจะไปแบบ อ่ายึดหมู่บ้านกูคืนนะครับยึดยังไงก็ไม่รู้แหละแต่ว่าแม่งน่าจะตายเรียบอะ เอ็น พี ซี แม่งน่าจะตายเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วแค่แบบ พอไปแบบตบไก่เป็นพิธีเท่านั้นเองแต่การแต่ยุ่งยากกว่านั้นคือเราต้องหาธนูก่อนนะครับ เอ่อคือผมจะบวกกับมันโดยที่ไม่มีธนูก็ไม่ได้นะครับเพราะมันมีไอ้ขวาน ขวานนี่มันมันตีแรงนะครับอ่า หมู่บ้านใหม่อย่ากระจัดฉากไอ้กูเดินมาเมื่อกี้นี่โอเคเราไปเจอหมู่บ้านใหม่อีกแล้ว อี พี แล้วผมก็เจอหมู่บ้านใหม่ อี พี นี้กูเจออีกแล้วครับ เออตอนนี้คือผมไม่ตกใจแล้วนะครับเพราะว่ากูเหนื่อยแล้วกูเจอบ่อยเหลือเกินมันหมู่บ้านเยอะเกินน่ะ กูเดินมาเล่นๆน่ะแม่งห่างกันหน่อยเดียวเชื่อไหมถ้ากูว่าถ้ากูเดินไปตรงนี้อีกอ่ะกูน่าจะเจอหมู่บ้านอีก อันนี้กูเดานะ ถ้าใครที่แบบเข้าไปเล่นซีนนี้ก็ไปหาให้ดูหน่อยนะว่ามันแบบเออมันอยู่ตรงนี้จริงไหมเดี๋ยวผมทิ้งพิกัดเอาไว้อ่าตรงเนี้ยอะไรเนี่ยกูทิ้งพิกัดไว้ให้เลยอ่าแล้วเนี่ยเฮ้ยรอบนี้หมู่บ้านนี้ปลอดภัยนะครับเพราะอ่าเราไม่ได้พกอ่าอ่าไอ้โจรมาแล้วนะครับ เฮ้ยมึงโชคดีนะเพื่อนถ้าผมเจอหมู่บ้านนี้เป็นที่แรกนะกูบอกเลยมึงไม่เหลือโอเคหมู่บ้านนี้ผมจะไม่ปล้นเอาของแล้วกันนะว่าเอาไปทำไมก็ไม่รู้ มันไม่ได้เป็นขนาดนั้นนะครับของหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แม่งมีของโง่ๆไงก็ไม่รู้ โอเคไปสำรวจอันนี้ดีกว่าเดินต่ออีกหน่อยดีวะ มาต่ออีกหน่อยแล้วกันนะครับเผื่อเจออีกหมู่บ้าน <laughs> เดินไปเดินมาเจอเรืออีกสักลำเนาะคือที่ผมกล้าเดินไปไกลๆนี่ไม่ใช่อะไรนะเพราะเรามีเรืออยู่นะ เราสามารถขี่บนน้ำแข็งได้นะครับอย่างคลิปที่แล้วนะแม่งโคตรเร็วเลยไหนๆแล้วผมก็มาแบบสำรวจน้ำแข็งให้ทั่วๆเลยแล้วกันนะครับโอเคยังไงก็ไม่รู้แป๊บนึงนะ กูขี้เกียจเดินละ <laughs> เอาไงดีวะเออช่างมันช่างมันช่างมันนะครับผมว่าเราขับเรือ ไปตามหาสมบัติดีกว่านะครับเออมันน่าจะง่ายกว่ากันนะครับ แบบโอ้โหกูมาเดินสำรวจอะไรที่แม่งดูไม่มีจริงอยู่ตรงนี้แล้วเราก็จะรีบไปช่วยหมู่บ้าน เอ็น พี ซี กันนะครับ ก่อนที่มันจะส้นตีนไปมากกว่านี้ผมรู้สึกว่าเราต้องเดินไปทางนี้นะครับอ่าจริงด้วยนะครับเดินไปทางนี้แล้วสะอาดแผนที่มันใหญ่ขึ้น จุดในแผนที่แม่งใหญ่ขึ้น เรียกงี้ดีกว่า อืมเดี๋ยวนะอะไรวะ เวลาขุดบล็อกตอนถือแผนที่แม่งแปลกๆว่ะเอ้ย <laughs> แม่งดูจังไรยังไงไม่รู้ กูได้เออ เฮ้ย <laughs> กูตกลงมาเจอเรือ อะไรวะ ไอ้คนดูผมตกลงมาเจอเรือ ไอ้แป๊บนึงแม่งจะค่ำแล้ว เฮ้ยจำเอาไว้นะว่าตรงนี้อ่าตรงนี้ตรงนี้นะครับอืมผมขอไปแบบว่าเอาเตียงนอนก่อนละกันนะครับสักเตียงหนึ่งไอ้กูตกน้ำแล้วกูเจอเรือเฉยเลย นี่ไงกูบอกแล้วมันต้องมีอะไรสักอย่างเห็นไหมกูไม่ได้จัดฉาก กูเดินมามั่วๆกูเจอกำลังเพลินเลยเฮ้ยแผนที่มันเจาะงี้ได้ด้วยขอเตียงหน่อยขอเตียงหน่อย ได้เตียงลูกชิ่งอะกูบอกเลยอ๋อตรงนี้มีเตียงนะครับ เอ็น พี ซี คงไม่ใช้ใช่ไหม โอเคนะครับไปตรงเรือใหม่ไปตรงเรือใหม่แล้วจะไปสำรวจมันก่อน กูเดินมาตรงไหนแล้วนะ เอาชิบหายแล้วกูลืมโอเคตรงนี้นะครับเอ้าน้ำแข็งมันเอ้ยเอ้ยตกใจหมดไอเวน เฮ้ยหมีเวน มึงจะมาเออโอ้ตกใจหมีหมดเอ้ยผมจะลงไปไงวะ มันดูยากๆว่ะคนดูผมว่าไม่ต้องสำรวจแล้วครับปล่อยมันไว้งี้แหละเอาว่าเราเคยมาเจอแล้วกันนะครับแต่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 เราไม่หาไง พอหาไปมันก็จะมีแต่ของเดิมๆนะครับ หาไปก็เท่านั้น แล้วมันขุดยากด้วยเดี๋ยวตั้งอกตั้งใจตั้งหน้าตั้งตาหาแผนที่อ๋ออันนั้นหมู่บ้านเดิมกูตกใจหมดผมเห็นเป็นโคมไฟกูก็แบบไอ้หมู่บ้านใหม่ปะวะคือถ้าในแผนที่เราอยู่ทางซ้ายเราต้องไปทางขวาใช่ไหมแต่มันจุดใกล้ๆเองอ่ะแป๊บนึงผมขอแบบ เออ ใช่ เดี๋ยว อย่าบอกว่าตรงหมู่บ้านนะ ถ้าตรงหมู่บ้านนี่กูไม่น่าไหวอ๋อเรียบร้อย โอเคนะครับ สภาพตรงหมู่บ้านจริงด้วยอ่า การปล้นสะดมมันยังไม่จบอีกเหรอวะ แต่กูไม่รู้เลยแล้ว แล้วแต่ใครจะปล้นอ่ะ ตอนนี้กูขอแบบหาสมบัติก่อน เฮ้ยแต่มันอยู่บนบกด้วยว่ะ ไม่บกนี่ว่ะ เฮ้ยไม่ดิ อุ้ย มึงเป็นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย โอเคผมว่ามันได้อยู่แถวๆนี้นะครับ ไม่ได้อยู่ลึกเลยหรอก ตรงนี้มั้ง จากประสบการณ์การหาแผนที่มาสี่สิบวัน หยอกหยอกหยอกเวอร์ไปนั่นนะ เอ้ยกูว่าไม่อยู่ตรงนี้ว่ะ อยู่ข้างบนเปล่าวะ ตรงเนี้ยอาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้นะครับ โอ้ยแม่งมาอีกแล้ว โอเคผมว่าเรามาเอ่อเอ่อเอ่อช่างแม่งแล้วกันอ่า ทิ้งแผนที่ไปนะครับโอ้ยหมีก็ตีกูอีก เป็นไรนักหนาวะเนี่ยแล้วก็ไม่ต้องสนปราสาทใต้น้ำนะครับเราไม่น่าไหวกับมันหรอกแล้วมาสำรวจดีกว่าอ๋อสำรวจน้ำแข็งให้เสร็จ แล้วก็จบคลิปกันเลย แผนที่ก็ ทิ้งทิ้งไปได้ไหมเนี่ยรู้สึกไม่จำเป็นเหลือเกินแผนที่เออเผื่อทิ้งแครอท แครอทนี่จำเป็นมากนะครับเพราะไม่มีกินแล้วตอนนี้ เอ้ยเดี๋ยวกูเหมือนกูเจอสไลเดอร์เลยว่ะ เดี๋ยวนะ กูมีเรืออยู่นี่หว่ากูจะว่ายน้ำทำไมวะเนี่ยเอ้ยคนดูกูเจอสไลเดอร์ ไอ้เหี้ยสร้างสรรค์จัดใครเป็นคนคิดคนทำวะเนี่ยแบบเนี้ย แวบ แวบอืมปัญญาอ่อนโอเคอันนี้เป็นสไลเดอร์ของเรานะครับ แล้วสำรวจต่อเดี๋ยวผมชอบไอ้นี่สุดเลยว่ะ เอ่อเรือนะครับเรือเรือเรือแบบบนน้ำแข็งอ่า กูขับเรือมาเจออะไรอีกแล้ว คนดูหาว่ากูจัดฉากแน่เลย โอเคช่างมันนะครับไหนๆก็มาถึงขนาดนี้เอากูเอาแม่งหมดเลยแล้วกันนะ โอเคนะครับเราจะกลับไปทางเดิมนะครับทางที่เรามาเนาะ เพื่อที่จะว่าอ่าเราจะไปสำรวจต่อกันนะครับโอเคนะครับตรงนี้เป็นหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ใช่ไหมเราก็จะมุ่งหน้าไปทางนี้นะครับเพื่อจะไปสำรวจตรงที่เรายังไม่เคยไปโอเคนะครับตอนนี้น่าจะนอนได้แล้วแต่แป๊บนึงขอเดินไปอีกสักหน่อยก่อนคือถ้าเจออะไรกูก็ไม่แปลกใจแล้วอ่ะตอนนี้เพิ่งเหลืออะไรบ้างวะที่ผมยังไม่เจอ แบบมีพีระมิดใช่ไหมพีระมิดนี่ยังไม่เจอนะครับกูไม่ได้คิดว่าจะเจอนะ พีระมิดนี่ไม่หายากว่ะแล้วก็อะไรอีกวะอันที่ผมยังไม่เจอนี่คือแบบ อันไหนอันไหนที่เจอแล้วแม่งเจอโคตรง่ายเลยเป็นอะไรก็ไม่รู้ อันไหนที่อยากจะเจอแม่งไม่ได้เจอเอาจริงตรงนี้ผมไม่คิดว่ามันจะมีอะไรหรอกนะครับ หรืออาจจะมีก็ไม่รู้เพราะมันก็ใหญ่เอาเรื่องเหมือนกันนะโอเคอาหารกูหมดเรียบร้อยอู้ นั่นไง กูพูดเมื่อกี้ว่าไม่น่าเจออะไรหรอก และก็เจอเรือ โอ้ มหัศจรรย์ โอเคครับ ดาบพิฆาตสะท้อน ลูกไฟ โอ้ไม่เอากูพูดเมื่อกี้เลยว่าแบบ เอ้ยคงไม่เจอหรอกมั้ง เฮ้ย เรือมันแยกสีกันด้วยนะ เฮ้ยหรือเรือสองลำมันติดกันวะ ใช่ไหมผมว่าน่าจะใช่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นแบบเรือสองลำนะครับ แต่ว่าแบบ แบบมันติดกันอะไรประมาณเนี้ย โอ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยไม่เคยเจอว่ะ ไม่พีนี้ผมรู้สึกว่าแบบไม่เคยเจอ แผนที่สมบัติ โอเค เจอเรือสองอันติดกันเว้ย เฮ้ย อะไรวะน่ะ เฮ้ย กูได้กลิ่นเรือเรือ กูได้กลิ่นเป็นเรือเรือ กูใช่แน่นอน น่า เป็นเรือจริงด้วยคนดู กูไม่ตื่นเต้นแล้วตอนนี้ เอ๊ะ กูเดินมากูเจอแบบเรือสามสี่ลำอะ เย็ดเค แล้วก็ทะเลใต้น้ำ เอ้ยไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรนะ วิหารใต้น้ำเหรอ กูเจออีกแล้ว โอ๊ะ ตกใจหมด แม่งผมชอบตกใจเมื่อกี้ว่ะ โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอสำรวจเรือนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วตอนแรกผมว่าผมจะแบบจบแบบการสำรวจภายใน อี พี นี้นะ แต่เอาเป็นว่าแบบ เราเจอเยอะเกินอ่ะ เราเจอหลายอย่างเกินนะครับ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอีกอีกต่ออีกสัก อี พี แล้วกันนะครับ อี พี หน้าเดี๋ยวเรามาแบบสำรวจต่ออีกหน่อยนะครับ ผมรู้สึกมันเยอะเหลือเกิน ไหนๆเราก็ไม่มีอะไรทำละ แล้วก็แบบมาเดินเล่นอะไรประมาณนี้ เดินเล่นยังไงก็ไม่รู้ ไม่เจอหลายอย่างชิบหายเลย โอ้ขุดช้า โอ้ โอ้ สัตว์ โอเคนะครับ อ้อ ตรงนี้น่าจะเข้าได้อยู่นะครับ เข้าได้นะครับ อ้อ นี่ตรงนี้มีกล่อง มีกล่องแต่เปิดไม่ได้ โอ้ ถ้ารอเวลามันก็จะนานครับ คุณดูกันว่าคลิปนี้เพียงนี้ก่อนละกันนะครับ ก็ไป เอ่อ อี พี หน้าเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องตรงนี้กันนะครับ แล้วก็ไปทำอะไรต่อดีวะ ก็ ก็ ก็กลับบ้านเลยละกันนะครับ ก็ไหนๆแล้วก็ ก็อยากจบใน อี พี เอ๊ะ โอเค เอ้ยโห เรากดโคตรเยอะ เหล็กโคตรเยอะ อู้ เดี๋ยวเราไปหาแบบ อะไรวะ เดี๋ยวนะ ไปสำรวจก่อนละกันนะครับ อี พี หน้าเดี๋ยวผมจะสำรวจแล้วก็จบคลิปเลยนะครับ เอ้ย เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวผมจะสำรวจแล้วเราก็กลับบ้านกันนะครับ ไหนๆ อี พี นี้เราก็มาแล้วก็ให้สุดแค่นี้แหละนะครับ ว่าไปละ